สวัสดีครับ เจอกับเพจช่างไฟนะครับ ช่างโกวิท วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ตู้คอน sumer การต่อตู้เข้าสายเมน เอาตามหลักที่ถูกต้องของการไฟฟ้าทั้งกฟผและกฟนนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวงนะ ส่วนเรื่องสาย ไปทำตามมาตรฐานเขาเอง เขาเป็นคนบอกเราหรอก เราไปขอฟงขอไฟต้องใช้เบอร์อะไรยังไง เราจะมาพูดการต่อสายเมน การเข้าสายเมนจากมิเตอร์มาหาตู้ นะครับ ตามข้อกำหนดตามมาตรฐานของการไฟฟ้าทั้งกฟผและกฟน การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กำหนดไว้ว่า สาย L ออกจากมิเตอร์ จะต้องวิ่งมาที่ตูดเมนเบรกเกอร์ สาย N นิวตัน ออกจากมิเตอร์มาจะต้องวิ่งเข้าที่ bar ground ก่อน ออกจาก bar ground ค่อยไปที่ เมนเบรกเกอร์ขา N นะครับ bar ground ด้านบน จะต้องต่อกาวนะครับกาวมาตรฐานคือแปดฟุตสองเมตรสี่สิบ สายกาวต้องเป็นสายทองแดงนะครับเบอร์สิบ นี่คือหลัก ถ้าไม่ทำไม่ผ่าน เขาไม่ต่อไฟให้เขาสั่งให้แก้ หรือปกติใครเปลี่ยนจากคัตเอาท์ธรรมดาหรือเป็นอะไรธรรมดาอยากให้เป็นได้มาตรฐานก็ต้องต่ออย่างนี้แหละอ่าเผื่อวันหนึ่งเขาตรวจหรือเรามีปัญหาแล้วเขามาตรวจเขาจะได้ไม่โทษเราได้มาตรฐานของการไฟฟ้า ให้เอา N เข้า bar ground ออกจาก bar ground ค่อยไปเข้าเมน ไฟ จากมิเตอร์วิ่งไปเข้าเมนเลย อ่า นี่คือสิ่งที่ถูกต้องแต่มันมีช่าง ที่ไม่รู้สะเพร่าหรือประมาทหรือไม่เข้าใจ หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีการ แก้ไขสายเมน มีการถอดสายเมนจากตูดมิเตอร์มีการ service สายเมนหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสายเมนแล้วต้องถอดสายจากตูดมิเตอร์ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับตู้นะอ่า เวลาเอาสายเข้าที่ตูดมิเตอร์เนี่ย แล้วดันทะลึ่งไปสลับ ที่ตูดมิเตอร์คืออันตรายมากนะครับ N กับ L สลับกัน แสดงว่า L อ่ะไฟอ่ะจะวิ่งเข้าที่ bar ground ต่อให้ไม่ได้สับเมนเบรกเกอร์ อ่า แต่มิเตอร์จะหมุนนะครับ เพราะว่าไฟจะครบวงจร คือ L มาเจอกับกาวกาวลงดินไฟจะวิ่งลงดินได้หม้อจะหมุนช้าหมุนเร็วอยู่ที่ความชื้นของดินนะครับว่ากระจายไฟได้เร็วขนาดไหน อ่า อันนี้ยังไม่อันตรายเท่า ไฟวิ่งบนบาร์กาว มันจะไปไหนล่ะเครื่องทำน้ำอุ่น อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เสียบไว้ อ่า body อุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะต่อกาวไว้ถ้าตามมาตรฐานนะ อ่า ผมเคยเจอมาแล้วถึงได้มาเตือน